การลงทุนมันจะเป็นเครื่องมือทำให้เราไปถึงเป้าหมายของแผนเรา
ครับ อืม
ถ้าเราพูดถึง part แค่การลงทุนเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียว
อ่า
ครับ มันไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะรับความเสี่ยงได้มากกว่ามันขึ้นอยู่กับคน คือผมว่าดีที่สุดคือยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ
ฮะ
คนที่ลงทุนตั้งแต่ 30เนี่ยเขาจะมีประมาณ 16 ล้าน 6 ในขณะที่คนที่เริ่ม 45เนี่ยเขาจะมีประมาณ5ล้าน 3คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกว่า
อืม
ผลตอบแทนดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยคือมันคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Podcast brought to you by Sunday InsurTech ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่สำหรับใครที่อายุ 30-44 ปี ซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่าย Sunday ภายในสิ้นปีนี้ รับเงินคืนตามอายุ 30-44% ภายใน 45 วัน ส่วนอายุอื่นรับส่วนลด 10%เพียงกรอกโค้ด Mission to the Moon ที่ easysunday.com สมัยก่อนจำได้ว่าจะซื้อหุ้นอะไรทีนึงมันไม่ได้ง่ายแบบนี้ใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีขั้นตอนอะไรประมาณหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่สมัยนี้ง่ายขึ้นเยอะมากเลย
ถูกครับ ง่ายขึ้นเยอะผมว่าง่ายขึ้นทั้งในเรื่องของinfrastructure ทำให้คนเนี่ยทำธุรกรรมซื้อขายง่าย และคนเนี่ยเก่งขึ้นฉลาดขึ้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับinvestment หรือว่าการเงินมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้คือข้อดีแล้วก็ประโยชน์ของมัน แล้วก็ข้อได้เปรียบของคน gen ใหม่ๆครับ
อืม ครับ เราก็จริงๆเราก็เข้าถึงหลักทรัพย์อะไรที่มันหลากหลายขึ้นได้ด้วยที่ปกติสมัยก่อนมันเข้าถึงยากมาก
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ทำให้เราเห็นอะไรกว้างขึ้น
ถูกครับ
ก็เป็นอะไรที่ ดีนะผมว่าดีนะฮะทีนี้อยากชวนคุณวศินคุยเรื่องความสำคัญของการลงทุนเวลาพูดถึงคำว่าลงทุนเนี่ยโอเคคนที่ทำอยู่เยอะๆก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
สมมติว่าผมก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดไปดูนู่นดูนี่ไม่ค่อยอ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็ซื้อกองทุนตอนได้เงินโบนัสมาอย่างนี้แบบนี้มันเพียงพอไหมจริงๆเราต้องวางแผนเลยมันเยอะกว่านี้
ถ้าเราแค่ลงทุนพอไหมจริงๆผมบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือถ้าเราพูดถึงภาพใหญ่เนี่ยเราพูดถึงแผนที่ควรจะมีแผนเกษียณแผนการศึกษาลูกอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งการลงทุนมันจะเป็นเครื่องมือทำให้เราไปถึงเป้าหมายของแผนเรา
ครับ อืม
ถ้าเราพูดถึง part แค่การลงทุนเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียว
อ่า
ครับ
แสดงว่าต้องมีแผนด้วยที่สำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเวลาเราพูดถึงสมมติแผนการศึกษาลูกเนี่ยครับเวลาคุณวศินคุยกับลูกค้าเนี่ยเขา
ครับ
มันต้องคิดเรื่องอะไรบ้างสมมติ
ผมว่าต้องคิดเรื่องระยะเวลาแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าการศึกษาลูกเนี่ยเราให้ลูกเรียนแต่เล็กไปจนถึงโต
อืม เกือบ20 ปีนะ
ใช่ ซึ่งระยะเวลาเป็น factor หนึ่งใช่ไหมครับอีก
ฮะ
factor หนึ่งก็คือเรียนโรงเรียนไหน
อ่า
เรียนโรงเรียนอะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
แล้วเราก็จะกลับมาที่ว่าวันนี้คุณมีเงินเริ่มต้นลงทุนหรือยังมีเท่าไหร่ถ้ามี say ว่าสมมติว่า2 ล้านบาท คุณจะส่งลูกเรียนคุณใช้เงิน20 ล้านบาทสมมุตินะครับคุณจะต้องลงทุนยังไง ที่ผลตอบแทนเท่าไหร่ และต้องลงทุนเพิ่มปีละเท่าไหร่ เพื่อที่จะส่งลูกเรียนจนจบได้
อืม
และต้องปิดความเสี่ยงโดยใช้ประกันด้วยไหมอย่างเงี้ยครับเผื่อว่า in case ว่าวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ย
อืม
อย่างน้อยลูกคุณจะsecure จากเงินก้อนเนี้ยได้จาก ประกันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม การวางแผนเกษียณก็เหมือนกันใช่ไหมครับคล้ายๆกัน
ใช่ครับ คล้ายๆกัน
อ่า แล้วก็อันเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นจริงๆว่าเราต้องทำอะไรวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้แล้วเวลาเราทำแผนพวกเนี้ยครับมันรับความเสี่ยงได้เยอะไหมครับ หรือว่าเราวางออกแบบดังไงได้ไหม
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับ
อืม
บางคนอาจจะรับความเสี่ยงได้ สามารถลงทุนรับความเสี่ยงได้คาดหวังผลตอบแทนได้5%กับอีกคนหนึ่งโปรไฟล์จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะรับความเสี่ยงได้มากกว่ามันขึ้นอยู่กับคน
อืม
อย่างอีกคนหนึ่งอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันรับความเสี่ยงไม่ได้ฉัน สามารถขาดทุนได้ไม่เกินเนี่ยแหละ2% ฉันคาดหวังผลตอบแทนแค่3%ก็พอกับอีกคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยฉันรับความเสี่ยงได้ฉันคาดหวัง6%
อ่า อืม
แต่ละคนมันมีข้อจำกัดหรือว่าขีดความสามารถในการลงทุนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าผมชอบหรือไม่ชอบความเสี่ยงด้วยถูกไหมครับคือบางทีผมอาจจะแบบเป็นคนชอบเสี่ยงแต่ว่าดูจากแผนที่อยากได้แล้วเนี่ยมันเสี่ยงไม่ได้อย่างนี้ด้วยไหม
โดยปกติก่อนที่เราจะวางแผนลูกค้าเนี่ยก่อนที่เราจะให้ลูกค้าเริ่มลงทุนเราจะมีให้ประเมิน
ฮะ ครับ
นะครับว่าความเสี่ยงที่เหมาะสมที่ลูกค้ารับได้เนี่ยอยู่ระดับไหน
อืม
แล้วเราก็จะดูว่าbased on ความเสี่ยงอันนั้นเนี่ยเราควรจะแนะนำลูกค้าลงทุนอะไรให้มัน match กัน
อืม
ครับ
คือมันต้องสอดคล้อง make sense กันทั้งหมดใช่ไหมไม่ใช่ว่า
ถูกครับ ถูกครับ ไม่ใช่ว่าลงไปแล้ว ขาดทุนนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะละ
อ่า อ่าโอเคโอเคก็คือทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันแล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวเขาเรียกว่าทัศนคติของเราด้วยไหมฮะ
เกี่ยวข้องครับ
อืม
ผมว่าเกี่ยวข้องเลยคือทัศนคติความชอบความสามารถในการรับความเสี่ยงคือทุกอย่างเนี่ยมันประกอบกัน
ฮะ
มาทำให้เรารู้ว่าเออลูกค้าคนนี้เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ผมถามเรื่อง human factor มากในการลงทุนอย่างเช่น ความโลภเนี่ยซึ่งก็คงจะมีกันทุกคนเลยนะแต่ว่าทำยังไงคนที่เขาลงทุนสำเร็จเขาถึงจัดการเรื่องพวกนี้อยู่ในระดับที่เขา
ครับ
manage ได้
ตอบยากเหมือนกันเพราะแต่ละคนอาจจะมีความโลภไม่เท่ากัน
อืม ฮะ
อาจจะมีการจัดการจิตใจตัวเองได้ดีไม่เท่ากัน แต่ผมว่ามันมีเครื่องมือบางอย่างที่มันตัดเรื่องพวกนี้ได้
อืม อ่า
อย่างเช่น เราจะมี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า multi asset strategy นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า
ครับ
ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเอาเงินมาแล้ว fund manager บริหารให้ปรับพอร์ตให้กระจายการลงทุนให้ โดยที่ผู้ลงทุนเนี่ยไม่ต้องมาเลือกเอง ซื้อซื้อขายขาย rebalance port เองอย่างเงี้ยครับผมว่าถ้าเราไปใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันจะตัดเรื่องพวกนี้ได้ ก็คือเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ลงยาวแล้วก็ไม่ต้องมาดูอะไรเงี้ยครับให้ fund manager ช่วยบริหารให้
อืม คอย จัดการ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เรียกว่าการ mix ของ product ในพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพูดถึงเรื่องของ
ใช่ครับ
การลงทุนเนี่ยครับถ้าพูดกับเด็กๆเพราะว่าผมว่าการลงทุนนี่มิติเวลานี่ก็สำคัญนะ
สำคัญมากครับ
นะเด็กๆเนี่ย ลงทุน ยังไงดีฮะหรือว่าควรจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ดี
คือผมว่าดีที่สุดคือยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับคือผมมี2ตัวอย่างให้เห็นแล้วกันนะครับว่าสมมติว่าคนที่เริ่มลงทุนอายุ30นะครับกับเริ่มลงทุนอายุ45เนี่ยคือด้วยโจทย์มันเหมือนกันนะครับลงทุนแค่เดือนละ
ฮะ
20,000 บาท นะครับที่ผลตอบแทนเท่ากันนะครับ 5% ต่อปี วันที่อายุ60เนี่ย คนที่ลงทุนตั้งแต่30เนี่ยเขาจะมีประมาณ16ล้าน6ในขณะที่คนที่เริ่ม45เนี่ยเขาจะมีประมาณ5ล้าน3 อันเนี้ยมันเป็นมิติของเวลาเพราะจริงๆ
อืม
factor อื่นเหมือนกันความเสี่ยงที่รับได้ผลตอบแทนแล้วก็จำนวนเงินลงทุนเท่าๆกันแต่ว่าคือโอกาสที่จะได้รับ
อืม
ผลประโยชน์จากอานุภาพของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันน้อยกว่า
อืม
คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกว่า ผลตอบแทนดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยคือมันคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลก
อืม
นะครับซึ่งจริงๆมันจริงนะครับถ้าสมมติว่าคนที่สามารถใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยจะดูว่าเฮ้ย เราลงทุนแค่เดือนละ 20,000 เองอะ แต่ว่าผ่านไป30ปีอะ เงินเราเป็น16ล้าน6อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างมีอานุภาพค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมสำหรับคนที่ยังอายุน้อยตอนนี้ก็
ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี
ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี
ใช่ครับ
และเป็นของที่ย้อนไม่ได้ด้วยเนาะอันนี้
ใช่คือมันมีหลายปัจจัยคือเรื่องเวลาคือเรื่องหนึ่งแต่ว่าอีกเรื่องอีกหลายๆเรื่องก็คือโดยปกติอะเวลาเราอายุยังน้อยเนี่ยโอกาสรับความเสี่ยงของเราอะมีโอกาสที่จะรับได้มากกว่าตอนเราอายุเยอะใช่ไหมครับ
อืม อ่าใช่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 
แล้วก็เรายังมีแรงในการหาอย่างเช่น passive income นะครับคือเรามีแรงหาเงินมาลงทุนได้มากกว่ารวมไปจนถึงถ้าสมมติเราผิดพลาดเนี่ยเรากลับตัวเร็วกว่า
อืม
ครับ
ครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Podcast Presented by Sunday InsurTech ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่สำหรับใครที่อายุ 30-44 ปี ซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่าย Sunday ภายในสิ้นปีนี้ รับเงินคืนตามอายุ 30-44% ภายใน 45 วัน ส่วนอายุอื่นรับส่วนลด 10%เพียงกรอกโค้ด Mission to the Moon ที่ easysunday.com
Mission to the Moon Energy Planner 2026 Where Your Mind Goals and Soul Meet สี Sweet Plum พร้อมให้กดตะกร้าแล้วค่ะ กดเลยค่ะ